สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณย่า PaPlearn ด้วยนะคะ วันนี้นกจะมาสาธิตวิธีการดูชั่วโมงหลังบ้านนะคะ หลายๆคนตอนนี้ก็กำลังทำชั่วโมงอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็อยากจะทราบว่าวิธีดูชั่วโมงหลังบ้านต้องทำอย่างไรนะคะ นกก็ขออนุญาตสาธิตให้ดู วันนี้ตรงนี้เลยนะคะ เข้าไปที่ Google นะคะนี่นะคะ ทุกคนเข้ามาหน้า Google แบบนี้ใช่ไหมคะ ก็ ถ้าใครยังไม่ได้มีอะไรเซฟไว้ก็ search คำว่า YouTube Studio นะคะ นกมี YouTube Studio อยู่แล้วเนาะ ก็พิมพ์เข้าไปค่ะ YouTube Studio มันก็จะขึ้นหน้านี้มานะคะ ก็คลิกไปที่ตัวนี้เลยค่ะ studio dot youtube dot com นี้นะคะ นกขีดให้ดูนะคะ เห็นชัดๆ ตัวนี้เลยนะคะ youtube studio dot com อ่า คลิกเข้าไปค่ะ หรือจะพิมพ์เองก็ได้นะคะ มันจะขึ้นหน้านี้มาใช่ไหมคะ เป็น Channel Dashboard นะคะ ที่นกต้องขออนุญาตใช้อีก เอ่อ อีก Account หนึ่งเพราะว่า เอ่อ ช่องหลักของนกเนี่ยมัน มันไม่มีเกแล้วนะคะ มันไม่สามารถดูชั่วโมงได้แล้ว เพราะว่ามันเกินไปแล้วนะคะ อ่า ทีนี้พอเรามาถึงหน้าช่องของเรานะ มันจะขึ้นมาหน้า Channel Dashboard ก่อนเลยนะคะ ทีนี้เราก็เลื่อนค่ะ เห็นตรงนี้ไหมคะ สังเกตตรงนี้ไหมคะ มันจะแดงอยู่ เราก็ จะต้องเลื่อนมาตรงที่ ที่นี่นะคะ ค่อยๆเลื่อนแบบนี้นะคะ มันจะไม่ค่อยเห็นนิดนึง เพราะว่ามันเป็นแนวนอนนะคะ แต่ถ้าแนวตั้งก็เกรงว่าจะเล็กไปนะคะ นี่นะคะ เลื่อนมาตรงตัว S ค่ะ ตัว S เห็นไหมคะ นี่ ตัว S นะคะ พอเห็นตัว S แล้วคลิกเลยค่ะ เห็นไหมคะ คลิกตัว S ก็จะเป็น Channel Monetization นะคะ ก็คือ การโฆษณาเนาะ การสร้างรายได้นะคะ มันจะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ นี่ เพียงแค่สังเกตว่ามันจะมีเกอยู่สองเกนะคะ อันนี้เกหนึ่ง อันนี้เกสองเนาะ นี่ เกหนึ่งก็คือเก Subscriber นะคะ เกสองก็คือเก Watch Hours นะคะ ของนกนะคะ ตัวอย่างของนกคือเกแรกเนี่ยจะเป็น เก Subscriber ใช่ไหมคะ ก็นกจะนกจะมีแค่สิบ sub เท่านั้นเองนะคะ ส่วนชั่วโมงนกก็จะมีแค่สี่สิบเก้าชั่วโมงนะคะ วิธีดูก็ดูแบบนี้ ถ้าของใครที่ขึ้นมาถึงครึ่งนะคะ สมมติขึ้นมาถึง ห้าร้อย sub นะคะ ตรงนี้เกนี้มันก็จะขึ้นชี้ตั้งมาเหมือน เหมือนเที่ยงตรงแบบนี้นะคะ เช่นเดียวกันกับ สี่พัน ชั่วโมง ถ้าใครถึงครึ่งทางแล้ว สองพัน นะคะ เกสีเทาๆนี้มันก็จะขึ้นมาตั้งตรงกลางแบบนี้นะคะ สีน้ำเงินมันก็จะขึ้น ปาดมาตามเก อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยนะคะ แค่นั้นเองค่ะ ง่ายไหมคะ ง่ายๆนะคะ แค่เข้าไปที่ YouTube Studio ของคุณ แล้วก็หาตัว S นะคะ ตัวดอลลาร์เนี่ยนะคะ เป็นการสร้างรายได้นะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้ละค่ะ เกสองจะเป็นชั่วโมงนะคะ ก็ถ้าครบ สี่พัน เกก็จะขึ้นมาทางขวาเต็มเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ มันก็จะมีปุ่มขึ้นมาให้เรา แล้วเราก็ค่อยคลิกยอมรับนะคะ แล้ว เกพวกนี้จะหายไปเลยนะคะ เพราะว่าเรา ไม่จำเป็นต้องดูชั่วโมงอีกต่อไปแล้วนะคะ หลังจากที่ผ่านไปนะคะ ก็วันนี้นกก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะ แล้วก็คุณย่า PaPlearn จะเข้าใจด้วยนะคะ ถ้าหากไม่เข้าใจหรือว่านกพูดอะไรไม่ไม่เคลียร์นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะมา ต่อว่าหรือว่าถามเพิ่มเติมก็ได้นะคะ หรือว่าแนะนำว่านกควรจะทำอะไรให้มันดีกว่านี้นะคะ ก็ยินดีเลยนะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ค่ะ วันนี้นกขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ